สวัสดีค่ะทุกคน เจสซี่จะมาแนะนำวิธีทำขนมดังในมาเลเซีย ชื่อว่า Kuih Ketayap จดสูตรและทำตามเลย อันดับแรกเรามาเตรียมน้ำใบเตยกันก่อนเลย ถ้าใครมีใบเตยสดจะเยี่ยมมากเลยนะคะ แต่เจสซี่ไม่มีเลยต้องใช้ใบเตยที่ทำเองขึ้นมาเนี่ย ก็คือน้ำครึ่งแก้วกับประมาณ 1 ช้อนชารสใบเตยนะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็คนให้เข้ากัน ตอนนี้เรามาเตรียมไส้ของ Kuih Ketayap กันก่อน นำมะพร้าวฝอยลงไปประมาณครึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็ครึ่งถ้วยน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้ะ Kuih Ketayap นี่เป็นขนมดังในมาเลเซียนะคะ ไปร้านไหนหรือร้านข้างทางคนแขกเขาขายส่วนใหญ่เขาจะขายกันนะคะ ถือว่าเป็นขนมโบราณในมาเลเซียเลย หลังจากนั้นเราก็เทน้ำลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ น้ำใบเตยของเราที่เราเตรียมไว้เมื่อตะกี้ ตอนนี้เราก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดจนน้ำตาลมะพร้าวของเราละลายเลย หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายจะทำให้มะพร้าวใยมะพร้าวของเราเป็นคาราเมลนะคะ มันจะทำให้ยิ่งอร่อย หลังจากนั้นก็ใช้เกลือครึ่งช้อนชา ใส่ลงไปเลย เกลือจะทำให้รสชาติโดดขึ้นมาเลย เลยต้องใส่นะคะ แต่อย่าใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม แล้วก็ผัดไปสักแป๊บหนึ่งมันก็แห้งดีแล้วประมาณนี้นะคะ ปิดไฟเอาลงมาได้เลย เทเข้าไปในภาชนะหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นทิ้งให้เย็นเลยค่ะ ตอนนี้เรามาเตรียมแป้งมาทำเปลือกที่ห่อ Kuih Ketayap ของเราเลย แป้งสาลี 2 ถ้วยนะคะ ตามมาด้วยไข่ 1 ฟอง สูตรนี้ใช้ไข่ไก่นะคะ น้ำใบเตยครึ่งถ้วย กะทิ 2 ถ้วย ถ้าเกิดจะคิดเป็นมิลลิลิตรก็คือ 200 มิลลิลิตรนะคะ เท่ากับกล่องหนึ่งน้ำกะทิของเจสซี่เลย ตามมาด้วยเกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็สีทำอาหารครึ่งช้อนชา ใส่ไปนิดๆก่อนนะคะ ถ้าไม่พอค่อยเติม หลังจากนั้นสุดท้ายแล้วใส่น้ำมันลงไป 2 ช้อนโต๊ะ จะใช้ยี่ห้อน้ำมันอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกจ้า หลังจากนั้นคนให้เข้ากัน ตีให้เข้ากันเลยค่ะ ระหว่างตีถ้าเกิดรู้สึกว่าแห้งเกินไปนี่เราใส่น้ำลงไปได้นะคะ ค่อยๆเติมน้ำลงไป อย่างนี้ยังข้นอยู่ เจสซี่จะเอาแบบเหลวๆ เดี๋ยวประมาณไหนประมาณนี้นะจ๊ะ นี่ พอตอนเทแล้วมันจะดูยืดๆแบบนี้ เหลวแบบนี้ตอนทอดมันจะบางนะคะ เตรียมกระทะให้ร้อนใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ราดลงไปใช้1ทัพพีแบบนี้ หรือไม่ก็ใช้แบบช้อนโต๊ะอย่างนั้น ราดลงไปให้เป็นวงกลมแบบนี้เลยนะคะ แล้วค่อยๆกลิ้งมันนะคะ ให้มันค่อยๆย้อยลงมา ถ้าเกิดมันไม่เต็มขอบเราก็หยอดลงไปหน่อยนึงอย่างนี้ แล้วค่อยๆกลิ้งมันอีกทีนึง ให้มันเป็นรูปวงกลมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้แป้งของเราเซ็ตตัวให้แห้ง ให้สุกเลยนะคะ จะดูยังไงว่าสุก สีขาวมันจะค่อยๆกลายเป็นสีเขียวอ่อน อย่างนี้มันก็สุกโอเคแล้ว ไม่ต้องพลิกนะคะ พอได้ที่แล้วเอาขึ้นมาเลย วางไว้บนจาน รอให้เย็นประมาณ 30 วินาทีนะคะ หลังจาก 30 วินาทีแล้วเราก็ใส่มะพร้าวที่เราคั่วเมื่อกี้ลงไปได้เลย ตอนห่อมันก็ระวังหน่อยนะคะ มันก็ยังมีความร้อนอยู่แหละ เพียงแค่มันก็อุ่นกว่าเมื่อกี้นิดนึง ถ้าเกิดเราใช้วิธีที่ว่าเอาลงมาจากเตาแล้วเรามาห่อเลย มันจะทำให้แป้งแตกนะคะ นี่ก็คือวิธีหนึ่ง ต้องรอให้เย็นประมาณ 30 วินาทีหรือ 1 นาทีประมาณนั้นนะคะ แล้ววิธีห่อยังไงดูตามคลิปเลยนะคะโอเค ประมาณนี้แหละ เสร็จแล้ว แม่สวยเชีย มาจ้ะ มาจัดจานกันเลย ขนมนี้ส่วนใหญ่เขาจะกินเอาตอนบ่ายสองบ่ายสามพร้อมกับกาแฟหรือพร้อมกับชาเย็นนะคะ ดูสิ น่าทานใช่ไหมล่ะ ทำก็ง่ายใช่ไหม ลองทำดูนะคะ เจสซี่ก็ไม่แน่ใจเมืองไทยเขามีขนมชนิดนี้หรือเปล่า เพราะว่าแต่ละเมืองแต่ละประเทศเขาเรียกขนมชื่อขนมมันไม่เหมือนกัน แต่ขนมมันชนิดกันสูตรก็คล้ายๆกัน ขอแนะนำหน่อยนะคะ ว่าชื่ออะไร แหมดูเวลานี้แหละ perfect เลยในการกินบ่ายสองบ่ายสามวิวก็สวย เผอิญซักผ้าอยู่ <laughs> เอาละค่ะ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจสซี่ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะทำอะไรกินอีก คลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ บายจ้า มา